พามาดูครับ เอาควายเข้าคอกนะครับ เข้าคอกกันนะพี่น้อง หัวหน้าหัวเนี่ยเป็นผู้เอานอนน้ำแล้วก่อนนะครับ ก่อนจะเข้าคอกก็นอนน้ำแล้วก่อนเย็นเย็น ควายนอนน้ำล่ะ บ่ล่ะ ตื่นนะหัว หลบก่อนนะลูกหลบก่อน หลบก่อนเด็กๆหลบก่อน อ้ว ไปควายเขาคอก